นะฮะ วันนี้ โอ้โหชัดเจนเลยน้องน้ำ วันนี้เรามีเพลงอีกหนึ่งเพลงนะฮะชื่อเพลงว่าอะไรครับเอามาฝากแฟนๆวันนี้
อ้าวคุณไม่รู้เหรอ
อะไรนะครับ
คุณไม่รู้เหรอ
ผมรู้จะ
ไปไปจีบกันไกลๆได้ไหมคะ
เราไม่กล้าคุยกับเขาไง คุยกันสองคนเราก็เลยไม่รู้จะตอบได้ไหมคือรู้ชื่อเพลงแต่ไม่กล้าตอบ
วันนี้เราร้องเพลงอะไรกันนะ
Destiny Destiny เหมือนโชคชะตาที่พวกเราได้มาเจอกัน
ที่ทำให้ทั้งสองคนได้มาเจอกัน
ชมกันไปชมกันมา ไปฟังเพลงกันดีกว่าร้องเพลงกัน
ฉันจึงได้เจอเธอบนโลกที่ รู้เพราะความบังเอิญที่ทำให้เราได้รู้ใจ และฉันก็บังเอิญได้รักเธอคนนี้
ได้บางๆจะยกให้ใจได้ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้ว รักเธอ รักเธอ เมื่อเราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ หัวใจก็บอกให้รู้ว่ารักกัน ฉันรู้ว่าเธอคือครึ่งชีวิตที่หายไป รู้ว่าเธอเป็นใครของฉัน ฉันรู้เพียงเธอทำให้ฉันสุขใจ รู้ว่าคืออะไรก็เพราะเธอคนนี้
เหมือนจะได้กันบางฉันยกให้ใจได้ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้
รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้น แม้เราบังเอิญได้พบกัน หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ หัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน เธอคือคนที่รอคนที่ใจ ขอมา ฟ้าส่งเธอให้กัน ไม่ว่านานเท่าไรก็จะรักและเธอ มั่นใจว่าเธอคือคนนั้น รักเธอ รู้เพียงเท่านั้น แม้เราบังเอิญได้พบกัน หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ หัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ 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 โอ้โสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ล้นหลามนี่ครับ แหวนครับ สลับที่ดีกว่าครับ
ฮะ
แบ่งชายหญิงกันดีกว่าครับ
อ่ะโอเคแบ่ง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 นี่ไปอยู่คนละข้างนึกว่าแบบว่าจะอยากอยู่กับสาวๆอะไรอย่างเงี้
ครับผมมาครับ ครับผม
ยอ่ะ
อ้าวเฮ้ย ไปไหนอ่ะ
ถึงขั้นไม่อยากยืนกับพี่อุ๋ยเลยเหรอเนี่ย
โอ้เต๋าทำไมทำอย่างเงี้ยครับ อ๋อ อ้าวเราไม่เอามาให้คชาโอ้โห
เป็นสุภาพ และขนาดนี้
สักครู่เถอะน้องไหว้เถอะสักครู่
แม่
น่ารักจริงๆเลยนะคะวันนี้แฟนคลับมากันอย่างท่วมท้นเลยนะคะวันนี้น้องๆทั้งสี่ก็มาเยี่ยมเยียนเราเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยสิถึงคอนเสิร์ตที่กำลังจะเจอเกิดขึ้นนะคะ
ประทับใจมากครับ ครับ
เอ เอฟ เวอร์จินฟินคอนเสิร์ตไหนเล่าให้ฟังสักหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างคะคอนเสิร์ตครั้งนี้
ก็คอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะจะรวมคู่จิ้นสี่คู่ของบ้าน เอ เอฟ ค่ะ ก็จะเป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นรุ่นที่รุ่น
เดอะรุ่นเดอะ
จะเรียกว่ารุ่นพ่อก็เกินไปนะครับ
รุ่นที่เขาเรียกว่าซีปึกที่สุดคือ
อ่
ครับ
พี่เต๋าพี่
อ่
า
คชาจากรุ่นแปด
า
ค่ะ แล้วก็มีพวกเราคือรุ่น สิบเอ็ด
ค่ะ
เอมน้ำ แล้วก็มีไบรท์เนสจากรุ่นเก้า
ค่ะ
และน้องใหม่ล่าสุดรุ่น
ครับ
สิบสอง คือริวจิค่ะ ก็รวมคู่จิ้นสุดฟินของบ้าน
ครับ
เอ เอฟ ค่ะ
จะเป็นขนาดไหนครับ
คู่จิ้นสุดฟินสี่คู่
ตะกี้ผมชอบมากเลยเวลาร้องเพลงแล้วมองหน้ากันเขาเอาหน้าใกล้ๆกันทำให้ดูอีกทีได้ไหม
เออ
โอ้โห
นี่นี่นี่
เอาใหม่เอาใหม่เขาบอกว่าเอาใหม่ค่ะไม่ทัน
ค้างใช่ค้างค้างนานกว่านี้ครับ
เขาบอกว่ายกกล้องไม่ทัน
ไป
เล่นจ้องตากันใคร
เอาใหม่
นี่เอางี้เราต้องแข่งกันว่าคู่ไหนจะจิ้นกว่ากันระหว่างคู่หญิงหรือคู่ชาย
หลบก่อนแพ้ เออ
ผู้หญิงก่อนผู้หญิงเอาอีกรอบ
เล่นจ้องตากันใครหลบตาก่อนแพ้นะครับ
อ่า อันที่นี่ต้องต้องแข่งกันนะสองคู่นี้เดี๋ยวจะรู้ว่าใครจะจิ้นกว่ากัน
เริ่มเลยครับห้าสี่สามสอง
น้ำสู้สู้น้ำสู้สู้ เอมสู้สู้
เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆครับ
ใกล้ๆอีกใกล้ๆอีก
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย เวลา
Sample
อันนี้แต่ว่า
ดูแฟนคลับเขา
ฝ่ายชาย
คุณคุณครับหยุดบิ้วครับถึงตาคุณแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยผิดคู่ผิดคู่
มาครับ
ไม่ต้องจับพี่ทำเอง
โหหน้าตากระชาเอาจริงนะครับ
เออ เออ
อันนั้นเอาที่สบายใจนี่เอาที่สบายตัวเลยครับ
เอาที่ ยังไงฮะนี่ไงไงฮะ
เฮ้ พี่เต๋าอย่าประมาทพี่เต๋าไม่ต้องประมาทค่ะคุ้นเคยคนคุ้นเคย
โอ้โหเต๋าถึงกับทนไม่ไหว
ไม่เราอยากถามว่าเมื่อเช้ากินอะไรมามีกินด้วย
อุ้ยจิ้นกินกันไม่ลงเลยทีเดียวแล้วเมื่อกี้นี้นะคะเอาเอาจริงมากค่ะ
ครับผมคชาเอาจริงมากครับ
อ่า
รุกสุดฤทธิ์เลยเมื่อกี้นะคะอย่างที่เห็นนี่ป้ายเพลงเอาที่สบายใจซิงเกิลใหม่
ค่ะ
ครับ
ด้วยวันนี้
ใช่ค่ะ ก็เป็นซิงเกิลคู่ซิงเกิลแรกนะคะของเรากับเอาที่สบายใจก็เพิ่งปล่อยกันมา หลังจากไม่ได้ออกเพลงกันมาปีกว่า
แต่ว่าไม่ได้มีแค่เพลงนะครับเดี๋ยวจะมีผลงานละครกับช่องสามด้วยใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่เอาฝาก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  เรื่องบ่วงหงส์นะคะทางช่องสามค่ะ ก็น่าจะได้ชมกันถ่ายทำกันไปประมาณนึงแล้วค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยค่ะ มีทั้งงานละครงานเพลงแล้วก็คอนเสิร์ตคู่จิ้นค่ะ
อ่าเรื่องบ่งหงไม่ธรรมดานะคะผู้คู่พระนางเจมส์จิคิมเบอร์รี่นะ
อ่าครับผม ใช่
ไม่ฮอตให้รู้ไปแฟนคลับต้องรอติดตามกันนะคะ
ครับผมพี่เต๋าก็นี่พระเอกเก่าช่องสามกันนะครับ
เน่
เออจะเรียกว่าเก่าเลยพี่ยังรับอยู่
ครับผม
ยังรับอยู่
ไม่ใช่หมายถึงเรื่องเพลงไง
ผู้จัดติดต่อได้นะคะ
อ๋อได้ได้ครับก็ก็ตอนนี้ก็ ยังยังว่างอยู่นะครับ รออยู่ครับถ้าผู้จัดทุกคนนะฮะ
ครับผม ครับยังไงก็ฝากฝากผลงานให้ติดตามกันหน่อยครับทั้ง
ครับคิวว่างครับผม
อ่าทั้งสี่ท่านเลยฝากผลงานกันสักเล็ก
สี่ท่านครับผม
ก็
น้อย
เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตครับ
ครับ
เอ เอฟ Virgin Fin Concert ครับวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับผมก็สามารถไปซื้อบัตรจองบัตรกันได้แล้วนะครับที่ All Ticket นะฮะก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับวันที่ สิบแปด นะครับที่ Thunderdome เมืองทองธานีครับผม
อื
ครับผมมาเจอกันทั้งหมดนะครับทั้งหมดแปดคนสี่คู่นะครับครับผม
ม ค่ะ ใช่สี่คู่
ครับผมครับ
ใช่แล้วแล้วน้องคชาจะมีผลงานอะไรอยากจะฝากกับแฟนๆไหมคะ
ก็ช่วงนี้ขอฝากคอนเสิร์ตก่อนแล้วกันครับ เพราะว่าพวกเราทั้งเขาเรียกว่า
ค่ะ
แปด คนทำเต็มที่มากๆครับสำหรับคอนเสิร์ต เอ เอฟ Virgin Fin Concert ครับ ยังไงก็อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะครับ
อืม จองตั๋วกันหมดหรือยังคะที่อยู่ตรงนี้ โอเคเจอกันแน่นอนเลย
ช่วงหน้าครับพบกับดาราจากละครเรื่องอะไรครับน้องแหวนแหวนครับ
ค่ะ ลูกผู้ชายเลือดเดือดเล
ครับผมอย่าเพิ่งหนีไปไหนกันนะครับช่วงสุดท้ายเดี๋ยวเรามีเซลฟี่ด้วยกันทุกคนนะครับ
ยรักมึงสุดๆเดี๋ยวเรามีเซลฟี่ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาพบกันต่ออีกสักครู่เดียวค่ะ
เชิญครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล เอากรี๊ดดังๆอีกสักรอบ แหมดูแล้วฉันก็อยากตะโกนแบบ ได้กัน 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 อะไรอย่างเงี้ย น่ารัก ฉันยืนยิ้มปริ่มอยู่คนเดียว คือดีอะไรเบอร์นี้ บัตรยังเหลือไหมอ่ะ